สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน mod ของดาบพิฆาตอสูรที่มีอาวุธกระบวนท่าที่คล้ายในอนิเมะกันนะคะ เอาละค่ะ จะมีอะไรบ้างถ้างั้นไปลองเล่นกันเลยจ้าก็อันนี้เราก็ใส่ชุดของเรงโงคุนะคะ แล้วก็คาบบ้องไม้ไผ่ของเนซุโกะเนาะ เพราะว่ามันยังไม่มีชุดของเนซุโกะไงมันมีแต่บ้องไม้ไผ่ของเนซุโกะเนาะ เราก็ใส่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูอาวุธของพวกเสาหลักกับพวกอสูรกันดีกว่าเนาะ ซึ่งเขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะคะ บางอย่างแล้วแหละ อันนี้นะคะก็จะเป็นของเรนโงคุค่ะ ก็จะเป็นของเสาหลักเพลิงนะคะ ก็จะเป็นดาบนิจรินค่ะ ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงหน้าเส้นขอบฟ้า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวได้อีกรอบอีกรอบ ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงหน้าเส้นขอบฟ้า โอ้โห เดี๋ยวกันมันจะขอบฟ้าปะเนี่ย วันนี้พี่เคนก็ไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยนะคะ เพราะว่า map มัน crash เนาะ พี่อ้อมก็เล่นคนเดียวนะคะ แต่ว่าจะขอบอกไว้ก่อนนะ ออกตัวไว้ก่อนนะคะว่ากระบวนท่าบางกระบวนท่าเนี่ยพี่อ้อมก็จำไม่ได้นะคะจำได้แค่บางกระบวนท่าเท่านั้นแหละ แต่ที่แน่ค่ะ กระบวนท่าแต่ละอันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคล้ายกระบวนท่าในอนิเมะเลยนะนี่เลยถ้าเราต้องการใช้ skill นะคะ แค่กดคลิกขวาค่ะ ก็จะเป็นการใช้ skill แล้วเนาะโอ้โหดูดิฆ่าซอมบี้ยังไม่ตายเลยอะ <laughs> มันฟันไม่โดน มันต้องฟันให้โดนนะคะ มันถึงจะตายเนาะผมไม่ค่อยจะแม่นเลยอะโอ้ยเดี๋ยวก็โดนไฟชำระหรอกไอ้เจ้าพวกนี้ <laughs> โอ้ดูดิ โอ้ซอมบี้ยังไม่ค่อยอยากจะตายเลยอะ <laughs> โอเค จะไปสู้กับข้างขึ้นยังไงเนี่ย ก็พี่อ้อมก็กิน night vision ตลอดนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีเวลากลางคืนตลอดค่ะ จะได้สู้กับพวกเหล่า monster ได้ง่ายๆเนาะ มาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย เราก็จะเปลี่ยนกระบวนท่าไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีหลายกระบวนท่านะคะ เฮ้ยอะโอ้ลักษณะเหมือนกับแบบว่าพุ่งฟันชนเลยนะคะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักกันตั้งหลักกัน <laughs> มาเลยเดี๋ยวจะสู้กับเสาหลักเพลิงยังไง เฮ้ยขยะเออเออเดี๋ยวก่อนขอ netherite ได้ปะเนี่ย โอ้ฟัน <laughs> ฟันไม่ค่อยจะตายอีกแล้วเนี่ย โอ้โหหนังเหนียวชะมัดเลย เอิมถ้า netherite นะอาจจะตายง่ายกว่านี้ปะเนี่ย <laughs> ฟันธรรมดาน่าจะง่ายกว่าปะเนี่ย เฮ้ยท่าน creeper ลองท่าใหม่ดิกระบวนท่าใหม่ลองดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาไงเนี่ย เฮ้ยอย่าโอ้วงแหวนเพลิง โอ้โหเป็นไงล่ะ ลักษณะเป็นวงแหวนเพลิงกันนะคะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ เฮ้ยขยะโอ้โหเกือบตายเกือบตายเฮ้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 ยเดี๋ยว creeper โอ้สวยมากเลยค่ะ โอ้เป็นปราณเพลิงที่สวยมากๆเลยเป็นวงแหวนเพลิงเลยนะเนี่ย โอ้โหมีหลายกระบวนท่าใช้ได้เลย แล้วถ้าลองกับเจ้าแมงมุมล่ะนี่เป็นการกระโดดฟันพร้อมกับเปลวเพลิงโอ้ยที่ที่เฮ้ยอะเออปุ๊บไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดนจังๆโอ้ยนี่นี่นี่ขยออีกที่เอาไปไม่ตาย เอาละลองใหม่ลองใหม่ไอ้อีกทีอีกทีเฮ้ยขยะเฮ้ยต้องฟันให้โดน ถ้าไม่โดนจังหนับนี้ไม่ตายนะมาท่าต่อไปท่าใหม่กระบวนท่าต่อไปเลยเฮ้ยขยักโอ้โหสวยสวยโอ้ท่าสวยเนี่ยคล้ายๆกันในอนิเมะจริงๆด้วยโอ้โหเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ยให้ทำใจก่อน ขอชาร์จพลังก่อนโอ้ยไม่ให้ชาร์จเลยอุ้ยเอามาไม่หยุดเลยเอ้ยเจ้า creeper ระเบิดดินซะแล้วโอเคไม่เป็นไรเรามาลองกันต่อไปดีกว่าค่ะมันก็จะเป็นไข่ของพวกเหล่าอสูรนะคะก็จะเป็นไข่ของอาคาสะเนาะเรามาลองดูกันดีกว่าค่ะนี่เลยเป็นแบบว่าพวกข้างขึ้นตัวหนึ่งนะคะนี่โอ้ยเป็นบอสก็ว่าได้เลยเนี่ยโอ้สุดยอดโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้ดูมันใช้ท่าวงแหวน skill อาคาสะนะเนี่ยโอ้โห มนต์อสูรโลหิตท่าสังหารเข็มทิศหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจะเป็นท่าแสงเงินครามกระจัดกระจายเนี่ยโอ้โหดูดิไม่ค่อยอยากจะตายเลยอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งมา <laughs> โอ้โหเป็นอสูรข้างขึ้นที่โหดมากเลยอ่ะมันฆ่าเรนโงคุได้แบบง่ายๆเลยอ่ะดูดิโอ้โหเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาแต่ว่าว่ามีกับดักอยู่นะไอ้ยาไอ้จริงก็เข้ามาแด่โอ้ยโอ้มันพุ่งชนอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ถ้า skill อาคาสะที่แบบว่าวงแหวนของมันเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยเนี่ยอ่ะล่อมันเข้ามาในบ้านก่อนอ่ะขังมันซะเลยเนี่ยถ้าไม่ฆ่าวิธีนะก็แบบว่าฆ่าไม่ได้เลยนะเนี่ยเลือดมันแทบไม่ลดเลยอ่ะดูดิเนี่ยต้องขังมันในบ้านแล้วก็ฟันแบบนี้นะ
Two hours later.
อืมถึงแม้ว่าจะเป็นวิธีที่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็สามารถฆ่ามันได้นี่โอ้ยมันพยายามจะปล่อย skill น่าดูเลยเอามาเลยมนต์อสูรโลหิตท่าสังหารเข็มทิศใช่ไหมแสงเงินครามก็จะกระจายมันจะไปสู้ดาบนี้จะเรียนได้ยังไง <laughs> โอเคมันซีมองเท่งไปแล้วล่ะโอ้ยแต่กว่าจะตายถ้าไม่ขังก็คงจะสู้ไม่ได้อีกนะเนี่ยต้องเรียกพรรคพวกมาลุมเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันดีกว่านะคะเราลองใส่ชุดของหน่วยพิฆาตอสูรดีกว่าเนาะแล้วก็ดาบอันต่อไปค่ะก็จะเป็นดาบของอิโนสุเกะนะคะดาบของเขาเนี่ยก็จะเป็นดาบยาวนะคะคล้ายๆเขี้ยวของสัตว์ป่าเนาะก็จะมีด้วยกันสองเล่มนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากหมูป่าด้วยอ๋อโหดูดิอย่างเท่อะโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เขาเป็นปราณสัตว์ป่าค่ะนี่เลยมีหลายกระบวนท่านะเฮ้ยเขี้ยวที่สองฉีกกระชาก <laughs> โอ้โหยังฉีกกระชากไม่พอเอาไหม อ๋อปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่สองฉีกกระชากโอ้โหเดี๋ยวงั้นก็เขี้ยวที่สามเขี้ยวสถานแล้วก็ <laughs> โอ้ย ไม่โดนนี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวแต่เจอท่าฉีกกระชากของพวกนายเนี่ยโอ้โหดูดิ <laughs> จะตายเพราะธนู skeleton นี่แหละ <laughs> เขี้ยวที่สามเขี้ยวสถานนี่สถานไหมล่ะ <laughs> โอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวอุ้ยไม่เข้าถึงตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวได้เข้าถึงก่อนอ๋อเรียบร้อยเฮ้ยเจ้าลูกซอมบี้ขี่แมวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้ยทำไมนายไม่ขี่ไก่ล่ะขี่แมวเหรอมานี่นายต้องเจอปราณสัตว์ป่าดิโอ้ ไม่โดนมันต้องเล็งไงมันถึงจะโดนเนี่ย โอ้ยเฮ้ยอ่ะโอ้เจ็บตัวเจ็บตัวไปไปละ นี่ยังมีโอกาสอยู่อย่างน้อยนายก็ไม่ใช่อสูรข้างขึ้นนะนะไอ้นะเป็นพวกกิ๊กกี้อ่ะเออเออเดี๋ยวอุ้ยขอให้เปลี่ยนท่าดีโอ้โหไม่ให้เปลี่ยนท่าเนี่ยโอ้รอจังหวะรอจังหวะแล้วเจ้า creeper ล่ะไอ้ไงแต่ถ้าฉีกกระชากง่ะเอามันระเบิดตัวตายไปละ นี่นี่ถ้าลองกับเจ้าพวกนี้ล่ะลองดูคืออย่าชัดแป๊บชัดแป๊บอือเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่ตายโอ้โหแต่ท่ามันเท่อะท่ามันสวยดูดิโอ้โหอย่างเท่อะโอ้ย แต่ชาร์จนานนิดนึงนะโอ้ยดูดิแมงมุมยังไม่ตายไม่โดนอ่ะแต่ถ้าเรา spawn ไข่เป็นพวกเสาหลักแล้วก็เพื่อนๆเราออกมานะคะรับรองเลยว่าแม่นยำกว่าเราแน่นอนเรายังฟันไม่แม่นยำพอนะลองท่าใหม่ดิไปเลยหมุนตัวดิโอ้โหอย่างเท่อะคิดดูดิ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแมงมุมตาตีเป็นไงล่ะเฮ้ยเจ้าท่านี้เฮ้ยอ่ะโอ้โหโอ้กระบวนท่านี้ใช้ได้เลยเนี่ยดูดิเฮ้ยมันชาร์จมันค้างนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยมัน damage ใช้ได้เนาะ damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าโดนจังๆนี่ก็ตายเหมือนกันนะโอเคลองมามุมอีกทีดิเฮ้ยมานี่ดิมาให้ทดลองหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บอุ้ยยัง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 ไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกกันใช่ไหมเอาละปิ้งอ่ะเฮ้ยฟันเอาง่ายกว่าปะเนี่ยฟันรัวๆดีกว่านะเนี่ยอ๋อสรุปว่าท่าเขาก็เท่มากเลยเนี่ยสำหรับอิโนสุเกะพรานสัตว์ป่าของเราเนาะเอ้ยท่าไหมท่าไหมนี่เอาอีกทีดิเฮ้ยขย่อตี พุ่งชนนี่ <laughs> เงี้ยล่ะเออเดี๋ยวมันไม่ตายเดี๋ยวเอามาอีกทีเฮ้ยวิ่งหูวิ่งไว speed นี่พุ่งชนเฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะมันเยอะเกินไปมันเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยมันจะไม่ไหวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหฟันรัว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 เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งลุมดิเฮ้ยเป็นเยอะเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพวกนายเฮ้ยจะลุมกันแบบนี้ไม่ได้นะเราเสียชื่อพรานสัตว์ป่าเปล่าเฮ้ยฉันเป็นพรานสัตว์ป่านะไฟเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวขอชาร์จพลังแป๊บนึงโอ้โหแต่ละท่าเนี่ยแม่มดก็มาเฮ้ยเดี๋ยวดิขอสร้างกระบวนท่าแป๊บนึงดิเอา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 ไปมีเรื่องกันเองอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนสนใจกันบ้างดิเฮ้ยนี่เราดาบพิฆาตอสูรเลยนะวุ้ยเฮ้ยสนใจกันหน่อยดิแล้วเจอท่าฉีกกระชากของพวกนายเนี่ยเคี้ยวที่สองฉีกกระชากเฮ้ยอ่ะนี่เป็นไงล่ะ ในกระบวนท่าใหม่ๆมาแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นต่อไปก็มาลองตัวอื่นกันเลยดีกว่านะคะทันจิโร่ค่ะก็จะเป็นดาบของทันจิโร่เนาะก็จะเป็นปราณตะวันซะส่วนใหญ่นะคะเรามาลองดูกันดีกว่าเนาะนี่ของพระเอกของเราค่ะตัวโปรดของพี่อ้อมเลยปาเลยนี่โอ้โหเป็นปราณตะวันกระบวนท่าที่หนึ่งไร่ลำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่ถึงยังไม่ถึงเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนอันนี้อาจจะมั่วนิดๆนะเรื่องกระบวนท่าเนี่ย จำได้แค่นี้นะเนี่ยโอ้เราได้ buff มาด้วยโอ้โหวิ่งชาร์จแล้วพุ่งแล้วฟันเลยไปนะโอ้โหสุดยอดไงล่ะเป็นไงล่ะรู้สึกหรือยังโอ้ยนี่เข้ามาเลยเข้ามาเลยปาเลยกระบวนท่าที่สองฟ้าใสสีคราม <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ให้ตั้งหลักแป๊บมาเลยมาเลยกระบวนท่าที่สี่เพลิงอาทิตย์สะบั้น <laughs> โอ้โหไม่ตายไม่ตาย นี่ขนาด <laughs> เจอเพลิงอาทิตย์สะบั้นนี่ยังไม่ตายกันเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกระบวนท่าต่อไปนี่จำไม่ได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเอาเวลาใช้ดิอู้สวยสวยอู้คือดีอ่ะดูดิโอ้ยเหมือนอนิเมะเลยอ่ะอ๋ออย่างนี้เมฟอย่างนี้เมฟแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะสู้กับพวกข้างขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยท่าพวกเนี้ยเพราะว่าเรากะได้ไม่แม่นยำพอเนาะเอาล่ะกระบวนท่าต่อไปคือหยอกนี่สุริยันสาดแสงโอ้เป็นไงล่ะเจอสุริยันสาดแสงเข้าไปกระบวนท่าสุริยันสาดแสงอีกรอบนึงนี่โอ้สวยเป็นวงแหวนเลยอะดูดิเฮ้ยอันนี้มันอันนี้ใช้ได้มาดิมาดิเข้ามาเดี๋ยวโอ้โห ของทันจิโร่นี่สวยมากๆเลยสำหรับปราณตะวันนะเนาะนี่มาเลยเข้ามาเลยอุ้ย damage แรงใช้ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพวกนายไม่คิดว่ามันเยอะเกินไปหรอกระโดดแล้วแบบฟันอ่ะเป็นไฟอ่ะหูยสวยอ่ะเหมือนดอกไม้เลยอ่ะดอกไม้ไฟเลยประมาณเนี้ยอ๋ออ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งมีเรื่องกันสนใจกันบ้างเฮ้ยอ่ะอุ้ยดูดิเฮ้ยเป็นวงแหวนแบบหลายชั้นอ่ะสวยมากเลยอ่ะไอ้ creeper ไหนลองดูเปล่าเฮ้ยอ่ะโอ้โหพุ่งตัวไวซะด้วยนี่กระบวนท่าต่อไปโอเคมาอีกท่าหนึ่งเฮ้ยอ่ะโอ้สวยสวยโอ้เฮ้ยอันนี้พุ่งเร็วดีโอ้ มีเอฟเฟกต์แอนิเมชันด้วยเฮ้ยใช้ได้โอ้มี buff ด้วยเฮ้ยแต่มันช้าไปนิดนึงนะเอาละพร้อมพุ่งชนชาร์จอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยลองเลยนี่นะโอ้ยสวยอ่ะนี่กระบวนท่าต่อไปถ้าแบบว่าเล่นกันได้หลายคนก็จะสวยกว่านี้นะอันนี้แบบว่ามุมมองนี้แบบว่าอาจจะดูไม่ค่อยเต็มจอสักเท่าไหร่นะโอ้ยท่านี้ท่ายากเลยเนี่ยโอ้โหดิกลับหัว กว่าจะได้ท่านี้นี่ซ้อมอยู่นานใช่ปะเนี่ย อุ้ยอย่างเท่ของทันจิโร่อะไหลกระบวนท่ามากเลยอะกระโดดกลางอากาศหัวทิ่มเนี่ยไอ้ท่านี้ชอบชอบแต่แบบว่าอาจจะแบบไม่โดนจังๆอีกแล้วเนาะโอ้ยแต่มันก็แรงใช้ได้นะดูดิโอ้เฮ้ยเดี๋ยวมาเป็นฝูงไง นี่กระบวนท่าต่อไปมันต้องลองดูมีหลายกระบวนท่าแล้วนะไม่อ่ะโอ้ยชาร์จก่อนง้างก่อนง้างก่อนมามาให้ลองหน่อยแล้วลองอีกทีดิอีกทีอีกทีอุ้ยหัวถลายไปเลย โอ้ตายหมดแล้ว <laughs> อย่างนี้เมฟอย่างนี้เมฟเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ชาร์จฟันฟุบอุ้ยดิเฮ้ยเป็นท่าเคลื่อนไหวที่เร็วมากรวดเร็วเหลือเกินต่อไปนะคะจะเป็นดาบของเซนอิสึค่ะปราณอัศนีเนาะโอ้ติดมือซะด้วยกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดโอ้สุดยอดโอ้โหสายฟ้าฟาดจริงๆโอ้ โอ้สามารถฟันติดต่อได้ถึงสองครั้งติดกันเลยนะคะเนี่ยโอ้สุดยอดมามาอีกที่อีกที่โอ้โห โอ้สายฟ้าฟาดจริงๆรัวๆเลยเฮ้ยนี่ก็แรงดีนะเนี่ยดูดิโอ้โหหูสวยเอฟเฟกต์สวยโอ้เอฟเฟกต์ใช้ได้เลยอ่ะเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีขอเล็งก่อนโอ้โหเล็งไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่เลยอ่ะ อุ้ยดีแต่สายฟ้าสวยมากๆเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าก็ตายนะอุ้ยมันก็แรงอยู่นะเนี่ยโอ้ เหมือนท่าที่แบบใช้ในรถไฟนิรันดร์เลยอ่ะ โอ้ดิพุ่งแบบพุ่งเหลาแรงมากเลยอ่ะลองอีกทีดิเฮ้ยยอโอ้ยพุ่งแรงมากๆดูดิพุ่งฟันติดต่อกันหลายครั้งด้วยเนี่ยดูดิโอ้เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าแล้วนะใช้ได้หลายท่าเลยแหละมีหลายท่ามากๆเลยโอ้สวยสวยวิ่งนี่ชอบเฮ้ยวิ่งอู้วิ่งไว speed ต่อไปนะคะจะเป็นไข่ของเอ็นมูนะคะอ๋อเจ้าเอ็นมูที่อยู่ในรถไฟนิรันดร์นะคะเออมันก็จะมีพวกลูกน้องของมันออกมาเนาะกับร่างของมันนะคะเอาล่ะเราไม่สามารถจะสู้มันได้หรอกเราต้องเรียกพรรคพวกของเราออกมาค่ะพวกทันจิโร่เรนโงคุเสาหลักทั้งหลายให้ออกมาช่วยเรากันเนาะนี่เรามีไข่หลายใบเลยออกมาช่วยกันหน่อยแล้วช่วยกันลุมมันต้องช่วยกันลุมนะคะไม่งั้นก็สู้ไม่ได้เนาะขนาดเสาหลักกับเพื่อนๆของเราเนี่ยหลายตัวหลายคนเนี่ยจะช่วยกันลุมนะคะเจ้าเอ็นมูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะตายนะเนี่ยเห็นปะดูดิไม่ตายเลยอะขนาดแบบว่าโจมตีแบบว่าแม่นยำอะยังไม่ค่อยจะตายเลยอะดูดิฟันกันอยู่นานมากๆกันนะคะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ยแต่ว่าเราตัดคลิปให้สั้นนะเนาะเพราะว่ามันฟันกันนานมากสู้กันนานมากเลยเนี่ยบางตัวก็ถึงกับตายไปเลยเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นอาวุธของนินจาอุซุยเทนเงินนะคะก็จะเป็นเสาหลักเสียงนะคะเขาก็จะมีแบบว่าเราต้องใส่เป็นพวกใส่คาดหัวกระดาบคู่เนาะไปเลยดาบเขายาวมากเลยอ่ะ เขาเป็นนินจาใช่ไหมอุซุยเทนเงินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้โหฟันได้รัวๆเลยเขาก็น่าจะมีอาวุธหลายอย่างกันนะเนี่ยนอกจากดาบคู่แล้วเนี่ยเขายังทนพิษได้ด้วยอ๋อหมายถึงในอนิเมะนะเขาทนพิษได้ <laughs> เขาเป็นนินจาใช่ไหมเขาค่อนข้างที่จะทนพิษได้มากหน่อยเนาะโอ้ยอย่างเท่อย่างเท่อูท่าดูท่าดูท่าโอ้ท่าอย่างเท่เลยอ่ะเฮ้ยชอบชอบมาดูดิโอ้โห โอ้สมแล้วที่เป็นเสาหลักเสียง เฮ้ยใหญ่อะโอ้สุดยอดนี่กับบนท่าต่อไปโอ้โหแต่ว่าถ้าเขาสู้กับอสูรข้างขึ้นที่หกแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าอสูรข้างขึ้นที่หกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยไม่มีใครล้มเขาได้ง่ายๆหรอกนะเนี่ยโอ้ถ้าไม่ช่วยกันลุมใช่เปล่าเฮ้ยแต่ว่ามาทดสอบกับพวกซอมบี้ไปก่อนก็แล้วกันมีหลายกระบวนท่านะเนี่ยแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกกระบวนท่าอะไรบ้างเนาะแต่ว่าอืมแต่ละอันก็สวยมากๆเลยค่ะดูดิโอ้ ชงเชงชงเชงเนี่ยนะขอบอก <laughs> มีท่าหมุนตัวด้วยนะโอ้ดูดิยังเท่โอ้เท่เท่เท่มากๆ <laughs> โอ้รวดเร็วฉับไวเหมือนนินจาจริงๆด้วยโอ้พุ่งหาพุ่งเร็วโอ้ เรียกได้ว่าอืมแห่งเสียงจริงๆดูดิไวเหมือนเสียงเลยอ่ะนะนะนะดูดิดูดิดูท่าโอ้ แต่ไม่โดน เออแต่มันเท่นะ เออเออเดี๋ยวกับแม่มดล่ะไม่เอาอุ้ยดูดิเอออย่าเพิ่งโยนยาขอฟันก่อนแม่มดก็ไม่ยอมตายกินยาหิวนะหรอกไม่เนาะเฮ้ยเราจะมาสู้เสาหลักเสียงนี้ยังไงล่ะ เนี่ยล่ะ สีมองเท่งไปหมดละเราลองท่าโจมตีใหม่ดีกว่าเนาะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิเฮ้ยอย่างเท่อย่างเท่จำชื่อท่าไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเฮ้ยนี่นี่ทางนี้พยอโจมตีแบบต่อเนื่องหลายครั้งหมุนตัวอย่างเงี้ยหมุนตัวฟันน่ะสองสามทีมันก็น่าจะตายแล้วเนาะถ้าไม่ใช่พวกแบบว่าข้างขึ้นนะนะเอาละเอานี้ต้องแมงมุมหุยอ่ะหุยกระเด็นออกคอกแป๊กออกคอกแป๊กก่อนี่อย่าเพิ่งดิกลับมาก่อนเฮ้ยยังไม่ได้ทดสอบพวกนายเลยยังไงซอมบี้อยู่ตรงนั้นก็ได้อันเปลี่ยนเป็นซอมบี้กันแล้วกันเนาะเฮ้ยอ่ะอู้ พุ่งเหลามากเลยหูยดิเฮ้ยมีความไวอ่ะไวเสียงมากอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งระเบิดโอ้โหแล้วก็เขาน่าจะมีอาวุธอย่างอื่นอย่างเช่นพวกปามิสั้นนะคะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นคล้ายๆพวกตะปูหนามปะเนี่ยคล้ายๆพวกดาวกระจายอะไรประมาณนี้ปะแต่ว่า damage มันเบามากๆเลยอะค่ะพอมันยิงออกไปเนี่ยพวก mob monster เนี่ยมันไม่ค่อยอยากจะตายกันเลยเนี่ย <laughs> แต่มันก็เป็นอาวุธที่คล้ายๆนะเห็นปะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะตายอยู่ดิปาจนจะหมดแม็กยังไม่ตายเลยซอมบี้อ่ะฟันมันยังเร็วกว่าเนี่ยโอ้โห เจ้าไปกี่ดอกเนี่ยกี่เล่มมาเนี่ยโหเกือบหมดแม็กก็คิดดูดิแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาดูไข่ของพวกกิวทาโร่เขานะคะเฮ้ยดูดิเฮ้ยโอ้ให้เขาลองสู้กันค่ะโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้จะไหวปะเนี่ยโอ้ยดูดิหูยเฮ้ยขนาดสู้แม่นยำอย่างเงี้ยมันยังไม่ตายเลยอ่ะดูดิโอ้ โอ้อุ้ยผ่านเวลาไปนานแล้วนะเนี่ยโอ้ก็ยังไม่ตายนะคะเพราะว่าเจ้าเนี่ยมันมีแบบเลือดมนต์อสูรโลหิตอะเนาะมันก็แบบว่าจะตายยากนะคะพวกนี้มันมีพิษนะนะโอเคเสาหลักของเรานะคะเป็นเพื่อนเราเนี่ยก็ตายหมดแล้วนะเหลือเสาหลักไม่กี่คนเองอะที่ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย <laughs> กว่าจะสู้กับบอสได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมเสียดายมันไม่มีบอสอะแบบว่าไข่มันยังไม่ครบทุกใบอะเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเรามาดู skill นะคะเอฟเฟกต์ของพวกอสูรกันบ้างดีกว่าเนาะอันนี้เลยตีของอาคาสะค่ะโอ้ของอาคาสะเนี่ยมันแบบเป็น skill วงแหวนนะคะอย่างที่บอกนะคะเขาจะมีมนต์อสูรโลหิตท่าสังหารเข็มทิศแล้วก็พวกแสงเงินครามกระจัดกระจายนะคะที่แบบว่าเป็นพวกแบบท่ากระบวนท่าที่แบบมันโหดๆอะเนาะลองใช้อยู่นะโอ้ ยนี่หูยเรามาลองใช้กับพวก mob monster ค่ะพวก mob monster นี่แบบว่าก็ตายไปเยอะเนี่ยที่เราใช้เพราะว่าท่าโจมตีของอสูรเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงกว่าพวกเสาหลักนะคะ เนี่ยดูดิเป็นแสงสีครามจริงๆด้วย อ้าวเป็นแสงเงินครามไม่ใช่สีคราม <laughs> เฮ้ยลองดิใช้ไหมอือหื มดูดิไอ้เจ้าพวกข้างขึ้นนี่แบบว่า พลังมันโกงจริงนะเนี่ยดูดิโอ้ยเบ่งพลังแล้วระเบิดพลังสุดยอดนะเรียกได้ว่ามีจิตสังหารจริงๆนะเนี่ยเออเฮ้ยดูดิโอ้โหโอ้ยดิดูมันปล่อยพลังโอ้ยโอ้ปล่อยพลังแบบไม่มีใครอยากจะสู้เลยนะเนี่ยต้องช่วยกันลุมมันเนี่ยพวกเสาหลักเนี่ยแล้วก็นี่เลยค่ะมันก็จะมีอาวุธเคียวของเขานะคะเนี่ยเราลองใส่ดูเนาะอันนี้นะคะจะเป็นของอสูรข้างขึ้นที่หกนะคะเคียวทาโร่ดาคินะคะก็จะเป็นในภาคของย่านเริงรมเนาะมันก็จะมีผ้าโอบิให้เรานะคะกับเคียวพิษคู่นะคะมาให้เราใช้กันนะคะซึ่งเจ้าผ้าโอบิเนี่ยมันก็จะเป็นของผู้หญิงที่เป็นของดาคินะคะแต่ว่าเคียวคู่พิษเนี่ยมันจะเป็นเคียวพิษคู่นะคะของกิวทาโร่เขานะคะซึ่งถ้าเกิดมันฟันแล้วเนี่ยเจ้าพวกมอน monster หรือว่าพวก player นะคะก็จะฟันแล้วติดพิษเลือดมนอสูรโลหิตค่ะถือว่าแบบว่าคิวทาโร่นี่ก็เป็นอสูรข้างคืนที่หกที่แบบโหดมากๆเลยนะคะโอ้ดูท่าของเขาดีมีหลายท่านะคะเนี่ยโอ้สุดยอดอยากได้ว่าเสาหลักนะคะน่าจะแพ้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่เป็นห่วงดาคิอยู่นะคะถ้าเขาไม่ห่วงดาคิเนี่ยเขาก็สามารถล้มพวกทันจิโร่แล้วก็พวกเสาหลักได้เลยล่ะแต่ว่าดาคิน่าจะเป็นแบบพวกตัวถ่วงว่าเขารักน้องสาวของเขามากเลยใช่ไหมเขาเลยพลาดพลั้งให้กับเสาหลักค่ะจริงๆแล้วเขาเก่งมากเลยโดยเฉพาะเลือดมนต์อสูรโลหิตของเขาเนี่ยพิษของเขาร้ายแรงมากๆเลยอ่ะดูดิโอ้โหแต่ว่าอุซุยเทนเงินเนี่ยก็พอจะสู้พิษได้มั่งนะไม่มากก็น้อยเนาะก็เล่นเอาคางเหลืองเกือบตายเหมือนกันแหละ เอาละค่ะเราก็รีวิว mod ของดาบพิฆาตอสูรไว้แค่นี้ก่อนนะซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาอาจจะมีการอัปเดตไข่ใบใหม่ๆหรือว่าอาวุธหรือว่าชุดเกราะใหม่ๆออกมาอีกกันนะคะถ้ายังไงวันนี้เราก็รีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบ mod ของดาบพิฆาตอสูรแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า